ของทางพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้น ผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุก ๆ คนเหมือนที่ฟิล์มบอก
ผู้ใหญ่ครับ
ครับ
เราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับทราบครับ
อืม
อืม
แต่ว่า
ตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่า
เอ่อก็ไม่ได้คิดว่าจะมีดราม่าครับแต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
อืมเรา
อืม
ก็ปล่อย
พอจะทราบอืมเราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคา
ไม่ทราบเลยครับทราบพร้อมทุกคนครับ
อ๋อไม่ทราบเลยครับ
ทราบพร้อมทุกคนเลย
พอมันเป็น
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
อืมพอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ยความรู้สึกของเราสองคนในฐานะที่เป็นแบบว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ห่วงเขาไหมคะห่วงห่วงเขา
ก็รู้สึกรู้สึก รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับคือด้วยความเข้าใจผิด ในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนของ ของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีมีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึงหมายถึง
แฟนคลับ คุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไร
ตัวตัวตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะตรงนี้ไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่มีแบบนั้นครับ อืม
ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้น ผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุก ๆ คนเหมือนที่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้ง ทั้ง ทั้งทุก ๆ ฝ่ายจริง ๆ
อืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรจริง ๆ พี่ ก็ ครับ ตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะจะเป็นแคมเปญหนึ่งออกมาไหมคะหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายัง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อือฮึ
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตามก็
ครับ <chuckles>
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
อืมแอบเสียดายไหมอยู่ๆแบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลยเพราะ
ก็เสียดายนะครับก็อยากอยากเจอแฟนคลับด้วยเพราะว่า
<clears throat> ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลงด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อือฮึ
ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมันไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลยไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นใน Twitter ครับ
Twitter
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เห็นในแท็กขึ้นมา ผมก็ อ้าว มีเรื่องอะไรกัน อะไรเงี้ย ก็เลยเข้า เข้าไปอ่านดู ก็เห็นใจทั้ง สอง ฝ่ายแหละพี่ ครับ
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอ่ะได้คุยกันป่ะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าจะไปยังไงต่ออะไรยังไง
จริ จริง ๆ ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ ก็ ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่ฟิล์มบอกไปจริง ๆครับ
ใช่ครับ
อืมอย่างตัวของแฟนคลับเองเขาค่อนข้างห่วงความรู้สึกเราสองคนได้มีแบบว่า feedback กลับไปหาเขายังไงบ้าง
อ๋อ ครับ ก็ ก็ขอบคุณที่ ที่เป็นห่วงพวกเรา จริง ๆ พวกเราไม่ ไม่เป็นไรครับ พวกเรายังอยู่ดีครับ <chuckles> พวกเรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับแต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุก ทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับเพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
อืม
รอติดต